Wedge of cheese has been pushed through.
เนี่ยถ้ามึงไม่เล่นกับแมวกูจะโดนไหมอาร์ตโอ้ยเชี่ยจรวดสั้นด้วย
A wedge of cheese has been pushed through.
งานหยาบแล้ว ไอ้เหี้ยมึงวิ่งมามึงไม่มีของแล้วมึงก็ไม่ซื้อของอาร์ตถ้ามึงซื้อของไปเนี่ยมึงเอาของโยนใส่แมวตายไปแล้วไอ้อาร์ตถ้าโอ้มาแค่นี้เหรอว้าว ว้าวกูเหลือเชื่อมึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ยอาร์ตมึงมาทำไม เฮ้ยเราไม่เจอเค้กเลยว่ะเป็นไปได้ยังไง ถือยาร้อยอาร์ตถือยาร้อยอาร์ต ถือยาร้อยอาร์ตเลยอยากเจออยากเจอ อยากเจออยากเจอ สมแล้วที่เป็นไออาร์ตมือระเบิดกูเหลือเชื่อโอ้ my god โอ้อาร์ต ฮึบ เต็มตัวแตกได้เล
Yeah, boy.
ย โดนไปเด้โดนไปเด้โดนไปเด้เล่นกับพี่เห รอ
A wedge of cheese has been pushed through.
มาเฟิร์สลงมาอีกเกมหนึ่งพี่เอาได้มาอีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง อาจจะเป็นแมวต่อเปล่า เปลี่ยนหนูเลยเปลี่ยนหนูเลยเปลี่ยนหนูเลย <laughs> โดนไปเยอะโดนไปเยอะเยอะมากไม่แนะนำให้มานะนิด <laughs> ไม่แนะนำจริงๆ โหกับดักอย่างเยอะ เฮ้ยจังหวะนี้แหละเฟิร์ส <laughs> ไออาร์ตแม่งเชื่อคนง่ายดีจริงๆ <laughs> ไอ้กูก็ว่าอยู่ทำไมพี่ใหญ่กูไม่ว้ามาสักทีกูรู้ละวันนี้ นี่เลยนี่เลย ชู แง แง วู้ฮู้ ขอยาไปนะอาร์ตไอ้ยายากู เสียดายว่ะเสียดายว่ะเสียดายว่ะโอ้ แม่พี่ห่วงกินยาเฉย ผมช่วยพี่โยพี่ผมช่วยพี่โยผมช่วยพี่โยผมช่วยพี่โยไม่ห่วงพี่ผมช่วยพี่โย พี่ผมช่วยพี่โย สุดยอดสุดยอดปิดประตู แม่งคอมโบเพื่อนดีมาก เฮ้ยเอ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปมีแต่ติดซ่อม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 นี่ไงนี่ไง นี่ไง <laughs> อุ้ยเกินว่ะไอ้เชี่ยช็อตนี้แม่งฮาเกิน <laughs> เยี่ยมมากมาก อะไรวะเนี่ย ไอ้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ติดส้มติดส้มติดส้ม สวย สว
Yeah, boy.
ย สวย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 จะเล่นตรงนี้แหละสวัสดีครับเดี๋ยวพี่ไม่ชอบชื่อนั้นเลย
队友被吞没奶酪。
ให้ตายเถอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเกินโอ้โหแกงแมวละแกงแมวละไอ้แค่แกงแมวละทีมกูแกงแมวละ แกงแมวละ <laughs> ไม่มีความจริงจังในเกมนี้เลยให้ตายสิ โอ้นึกว่าไอ้อาร์ต โอ้ดีนะมีเกาะ แต่ถึงไม่มีเกาะเราก็รอด เล่นยากแฮะ เฮ้ย ขอโทษขอโทษมันลั่นน้ำแข็งลั่นเพื่อนน้ำแข็งลั่น ขอโทษขอโทษเดี๋ยวเนื้อนะเนื้อเปื่อยๆเนี่ยอร่อยดีเฮ้ยทำไมมันมียาตรงนั้นน่ะเอาน้องแมวมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว fuck happen เฮ้ย เฮ้ย เงาเงาทุกคนโอ้จรวดน้องเสือ น้องเสือว้าย <laughs> หมดแต่ชื่นชมจรวดน้องเสือสวยมันแบบหลักการมันง่ายๆแค่นั้นเลย โอ้ ว้าวมันช่วยในการดันชีสด้วยทุกคนเห็นชีสที่แบบเห็นชีสที่โดโดยัดเข้าไปไหม โอ้ยมันดันเข้าไปแรกแบบมันใส่เข้าไปเยอะมากทุกคนเอ้ยมันดีนะสำหรับ skill ยกผมว่ายังไงก็ต้อง up ชิบหายละเฮ้ย ยังไงยังไง ฮ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับ สว
Bye, have a great time.
ย ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จรอเลยชาร์จรอเลยสวยดูของโดโดในการชาร์จเขาเรียกอะไรชาร์จเกตอะ ชิบหายละ ฮ่า ลูกบอลเวนโอ้โหกูถามจริง โอ้กูถามจริงโอ้ลูกบอลไม่เที่ยวอ่ะ มันเกิดมาโชคร้ายอย่างนี้แล้วนะทุกคนนะเออเกิดมาโคตรโชคร้ายเลยให้ตายเถอะ เฮ้ยเสียสละด้วยเหรอว้าว
队友被抓住，队友被绑上火箭。
ว้ายโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเออโดนไปดิครับโดนไปดิครับโดนไปดิครับ
队友被
ว้าวบอลสายฟ้าแม่งอย่างแรงทุกคนเห็น damage เมื่อกี้ไหมโอ้โหโคตรแรง
被绑上火箭，队友被放飞。
ว้าว เยี่ยมเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
撤退，保存实力。
队友被抓住，队友被绑上火箭，队友被救下。
เฮ้ย เจอพลังไฟฟ้าแสนโวลต์หน่อยเป็นไง แง่พุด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  ไปจ้ะโอเค
保存实力。
ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลย เยี่ยมไปเลยแม่สาวน้อยอ้าวแม่สาวน้อยกูอุ้ย <laughs> ใช่แน่ๆ <laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟเอเชียก็ไม่ต่างกันเลยสินะ
队友被救下。
Very good เข้าไปอ่ะมันไม่ได้อยู่ตลอดก็ชาร์จพลังให้ถูกจังหวะมาละถึงเวลาละถึงเวลาละทุกคนถึงเวลาละ ไปเลยไปเลยซ่อมสายฟ้าฉันเลือกนาย มายังวะยังใช่ไหมยัง
撤退，
โอเคปิดสถานะก่อนอันตรายพระเจ้า
保存实力。
แรงนะแรงนี่ขนาดซ่อมนะเนี่ย แรงนะโคตรแรง เมื่อกี้เราอัพขึ้น skill ไอ้ skill นั้นขึ้นเวล3พอดีอ่ะมันเลยแบบมีออร่าช็อตใส่แมวเลย คิดว่านะแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ skill ตัวนี้มากเท่าไหร่เฮ้ยแมวไม่มีเหรอเฮ้ยสวย สวยสวยสวยไอ้กู ไม่น่าเลยกูไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนี่เวลาไอ้โอเคโอ้ย ย้อยมือแม่นาคไอ้เชี่ยกูกลัวมือแม่นาคมากๆไอ้เชี่ย
我们能赢。
โอ้ย ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยกูอาร์สเลียวอ่ะเพื่อนใช่เหรอวะใช่เหรอวะว้าว
别救我，
队友被绑上
โอ้ย
推奶酪。
火箭。
สวย สวย สวย
队友被救下。
จริงจริงโอ้โหของจริงว้าวเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
谢谢你。
队友已推入奶酪。
เฮ้ยสวยโอ้แรงโคตรแรงทุกคนไอ้เชี่ยมันแรงมากว้าว
奶酪已经要好了。
ว้าวไอ้เชี่ยแรงแรงจัดจ้านเลยแรงจัดจ้าน
队友已推入奶酪。
保存实力。
เลย มันแรงมากทุกคนเห็น damage ไหม ทุกคนเห็น damage ไหมเมื่อกี้ มันแรงมากๆครับ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ